สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CABIN STAY นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปรีวิวเต็นท์ที่ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆ และเราไม่ได้มีโอกาสมาทำรีวิวให้ดูเลยนะครับ นั่นก็คือเต็นท์ Naturehike A-Type นะครับ เป็นผ้า TC นะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันแบบเร็วๆกันนะครับ ขนาดของแพ็กเกจนะครับ ความยาวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เมตร 20นะ แล้วมีความกว้างความสูงประมาณ 22คูณ22 เซนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเต็นท์ที่ค่อนข้างใหญ่แหละ แต่ว่ามันเป็นเต็นท์ออโต้นะครับ มันก็เลยต้องใหญ่เป็นเรื่องปกตินะ และสำหรับใครที่ใช้เต็นท์ตัวนี้นะครับ ก็ต้องมีกาวชีตนะครับ จะทิ้งลิงก์ร้านที่สั่งไว้ให้นะ ขนาดที่ใช้อ่ะจะเป็นขนาดกาวชีทที่ 2 เมตรคูณ2เมตร3นะครับ วิธีการกางก็ง่ายมากๆครับ เราแกะถุงออกมานะครับ เขาจะมีเสาแถมมาให้เรา เป็นเสาแบบนี้ครับ เป็นสองข้อต่อนะ นี่ แค่นี้นะครับ เอาไว้ขึ้นที่ออนนิ่งหน้าบ้านเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราแยกไว้ก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะมีสมอแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมากแล้ว เรามาดูวิธีกางเต็นท์กันดีกว่า ที่ตัวเต็นท์นะครับ เขาก็จะมีสายรัดมาให้2เส้นนะครับ นี่สายรัดแบบนี้2เส้น ทำให้เราเก็บเต็นท์แล้วก็รัดให้มันเป็นรูปทรงได้ง่ายขึ้นนะ วิธีการก็ไม่มีอะไรเลยครับ แค่คลี่มันออกมา คลี่มันออกมา นี่ครับ มันจะเป็นแค่นี้ อันนี้คือด้านข้างนะ นี่คลี่มันออกมาอย่างนี้ ทั้งสองฝั่งก่อนซ้ายขวา นี่ ปุ๊บ นี่ แต่ละฝั่งก็จะเป็นสี่คานแบบนี้นะ สี่เสาเนี่ย ก็จะมีคานเล็กแบบนี้นะครับ อยู่ด้านบน อันนี้คือด้านข้างนะ พอเราคลี่เต็นท์ให้เป็นรูปทรงนี้นะครับ เราจะมาดึงตรงกลางนะ ตรงนี้นะครับ ดึงออกแบบนี้นะ นี่ทุกคน ดึงจนกว่ามันจะดังแก๊กนะ ฮึบ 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 นี่ พอดังแก๊กเสร็จปุ๊บ ปุ่มสีส้มนี่มันจะพุ่งขึ้นมาเลย นี่ ง่าย แล้วก็ไปดูด้านข้าง ที่ด้านข้างก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ มันเป็นออโต้ แค่ดึงขึ้นมาเอง ให้มันดังแก๊ก ปึ๊บ ทั้งสองฝั่ง ทำเหมือนกันเลย ปึ๊บ เสร็จแล้ว เนี่ยทุกคนครับมันเป็นเต็นท์ที่กางง่ายง่ายง่ายมากๆจริงๆนะคือแบบไม่เหนื่อยเลยแทบไม่เหนื่อยเลยอะ ต่อไปก็แค่เอาสมอมาตอก ตรงนี้ นะครับรูสมอเขาจะเป็นเชือกแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะแข็งแรงไหมแต่ใช้มายังไม่มีปัญหาอะไรนะ เนี่ยตอกไปในรูเชือก4จุดนะนี่ตามมุม ของเต็นท์นะถ้าสมมติว่าที่ที่เราไปกางนะมันมีลมกรรโชกแรงนะ นี่ตัวนี้เลย เขาจะมีเชือกรัดมาอยู่ตรงนี้ครับ เราพันอย่างนี้นะ แล้วก็ดึงเชือกนะนี่ ดึงเชือก ดึงลงมา ตอกสมอ นะ ตอกไว้อีก เชือกนี้จะมีอีก4จุดอ่ะจะอยู่ฝั่งละ2จุดของเต็นท์นะครับ เท่านี้ก็กันลมได้แหละนะเท่ากับว่าตอนนี้เราตอกสมอไป8ตัวแล้ว แต่ถ้าจริงๆที่ไหนไม่มีลมอ่ะไม่จำเป็นเลยอันนี้ทีเนี้ยเต็นท์ตัวเนี้ยนะครับ มองมันเผินมันจะอาจจะดูเหมือนแบบว่าด้านหน้าด้านหลังอ่ะเหมือนกันแต่จริงๆมันไม่เหมือนกันครับ ด้านหน้าจะมีแค่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งที่มีออนนิ่งแบบนี้นะครับ นี่ นะ เดี๋ยวม้วนเก็บให้ดูก่อนนะ ม้วนคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าเราม้วนออนนิ่งขึ้นมาแล้วอะ ด้านหน้า ฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่งจะเหมือนกัน นี่ก็คือมีประตูนะครับ ทรงเดียวกัน มี หน้าต่างที่เป็นทรงเดียวกันนะครับแต่ที่ต่างก็คือตรงออนนิ่งที่บอก เวลาเราม้วนเก็บมันจะเป็นสีน้ำตาลนะแบบนี้ ลืมบอกว่าตรงนี้ผ้าที่เราเห็นมันเป็นสีออกครีมๆนะไม่ใช่สีขาวนะครับครีมๆตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนะ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับมัน จะตัดแบบว่าสวยอะ่ะเป็นสีน้ำตาลตัดข้างบนแต่อีกฝั่งหนึ่งที่บอกอะ่ะ มันไม่มีออนนิ่งให้นี่คือฝั่งนี้ นี่ทุกคนเห็นไหมครับว่าเนี่ยมันขาวเลย ถ้าสมมติว่า พูดง่ายๆคือฝั่งนี้น้องหัวโล้นนะ หัวโล้นน้องไม่มีผมอ่ะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเหมือนมีผมหน้าม้าอยู่ข้างหน้าอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยแต่ว่าประตูอะอะไรทุกอย่างอะ เหมือนกันเป๊ะเลย นะ นี่แค่นี้ส่วนออนนิ่งอ่ะ เนี่ยตอนเรากางออนนิ่งมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับเวลากางออนนิ่งแล้วมันก็จะช่วยในหลายๆเรื่องนะครับเวลาฝนตกนะก็ไม่มีน้ำกระเด็นเข้ามานะเพราะว่าเต็นท์ทรงนี้นะครับมันจะ slope นะข้างบนอ่ะข้างบนมันจะแคบข้างล่างมันจะ กว้างถูกไหมครับถ้าสมมติอย่างหน้าฝนนะครับที่ฟุกไปใช้มานะก็ ถ้าเราไม่ได้กางออนนิ่งนะครับ จังหวะที่เราเปิดอยู่เงี้ยนะ เนี่ยน้ำฝนอ่ะมันจะลงมาโดนมุ้ง นะโดนมุ้งเสร็จก็คือเข้าไปในเต็นท์นะครับแต่ถ้าเรากาง awning อ่ะ มันก็ช่วยได้เนาะเราวางรองเท้าหน้าบ้าน เราเดินเข้าเดินออกอะไร หน้าบ้านก็ไม่เปียกน้ำก็ไม่เข้าประตูก็เปิดเอาไว้ได้เลยนะครับส่วนผ้านะครับของตัวนี้เขาเป็นผ้า TC นะ กันน้ำเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าฟุกลุยฝนมานะครับทุกคนก็ยังไม่เคยเจอปัญหาที่มีน้ำอะไรเข้าเลยนะจะมีอย่างเดียวคือน้ำเข้ามุ้งตอนที่ไม่ได้กาง awning แค่นั้นเลย นะครับแล้วมุ้งของเขาเนี่ยมันมีความละเอียดที่ไม่ได้ละเอียดมาก ทำให้ลมอ่ะมันเข้าได้ดีแต่ถ้าแมลงตัวที่เล็กมากๆก็ยังเข้าได้อยู่นะครับ แต่ส่วนตัวฟุกชอบมุ้งแบบนี้มากกว่าเพราะว่าประเทศไทยอยากให้ลมมันแบบพัดเข้ามามันโฟมากกว่านะ ตัวซิปเขาจะมีนี่ตัวเป็น สะท้อนแสงนะครับแล้วก็มีโลโก้ Naturehike เขียนอยู่ตรงนี้ด้วย สะท้อนแสงแต่เวลาใช้งานจริงๆไม่รู้สะท้อนแสงเปล่าไม่เคยสังเกตเลยซิปก็รูดลื่นดีครับการเปิดซิปเข้ามาตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนละกัน มันจะมีชั้นด้านนอกก่อน ด้านนอกนี้ก็จะเป็นซิปแล้วเป็นตีนตุ๊กแกนะ ก็ตีนตุ๊กแก2จุด อย่างนี้นะครับมีซิปตรงกลางนี่ตรงกลางคือปิดอย่างนี้ปึ๊บ แต่ว่าข้างล่างนี้ไม่มีนะนี่ข้างล่างมันจะโป่งอย่างนี้ นะ ส่วนมากก็จะทำแบบนี้อ่ะม้วนเก็บ นี่เหน็บไว้ เปิดแบบเกาหลีเกาหลีอ่ะ เปิดไว้แบบนี้แล้วก็จะเจอชั้นมุ้งแต่ชั้นมุ้งเนี่ยจะเปิดเป็นตัวทีคว่ำ ก็คือเปิดนี่ มีซิป3ตัว เนี่ย นี่ เปิดอย่างนี้ก็ม้วนเก็บได้ นะครับ ฝั่งนี้และฝั่งด้านหลังคือเหมือนกันทุกอย่างหน้าต่างอะไรอย่างที่บอกแค่ออนนิ่งนะที่บอกนะแค่นั้นเองเดี๋ยวเรามาดูพวกด้านข้างอะไรก่อนอีกนิดนึงนะจะบอกว่า ไอ้พวกนี้มันเป็นออโต้ โอกาสที่เวลา โดนลมหรือว่า กางออกมาไม่ดีมันก็มีโอกาสหักได้นะถ้าเราไม่ระวังนะครับทีนี้อยากจะบอกว่าตอนที่ฟุกซื้อมา ฟุกมีปัญหานะครับตรงที่ ข้อนี้ ตัวนี้เลย แตกหักมานะครับ แต่ทีเนี้ย เราซื้อกับร้านที่เขาไว้ใจได้ใช่ไหมครับ พอเราซื้อกับร้านที่มันไว้ใจได้เราแค่แกะสินค้า เราถ่ายคลิปเอาไว้อย่างเงี้ยครับ เขาก็เคลมให้เราได้นะแล้วเวลาเคลมเนี่ยฟุกไม่ได้ถอด ทั้งไม่ได้เอาทั้งเต็นท์เนี่ยไปเคลมนะ เพราะว่ามันจะวุ่นวายมากๆนะ ฟุกก็แค่ถอดนี่ครับพวกนี้มันจะถอดได้หมดเลยเนี่ย ทุกคนเห็นไหมเนี่ยพวกนี้มันถอดได้หมดเลย ทุกอย่างนี่ครับเสาเนี่ยถอดออกมาได้หมดเลยถอดเฉพาะข้อนี้ไปครับส่งเคลมที่ร้านได้ กลายเป็นแบบว่าแทนที่เราจะต้องแบบส่งกล่องใหญ่ๆคืนไปเคลมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมส่งกล่องแค่นี้ มันก็แบบสะดวกดีครับด้านข้างเขาก็จะมีหน้าต่างนะ หน้าต่างมุ้งอาจจะเหมือนกันเลยครับแล้วก็ ปิดทึบจากด้านในได้หมดนะเต็นท์ตัวนี้นะ หลังคาก็เป็นสีครีมนะครับ ข้อเสียของตรงนี้ ที่ฟุกเจอมาก็1แสงนะครับแสงอาจจะเข้าไปเวลานอนนะครับ แล้วก็เวลาเราไปกางที่ใต้ต้นไม้ก็จะมียางไม้หล่นมาก็จะอาจจะทำให้แบบขัดใจหน่อยจริงๆมันมีอยู่นะเนี่ยจะพาไปดู นี่นะคือยางไม้ที่พวกเราไปโดนกันมานะครับ มันก็ กะว่าเดี๋ยวใช้แบบว่าให้เต็มที่แล้วหาร้านส่งซัก น่าจะสะดวกกว่านะ อ๋อเดี๋ยวมันจะมีโลโก้ที่มันสกรีนอยู่นะ ทางด้านหน้ามันจะสกรีนโลโก้เป็นโลโก้ Naturehike นะครับNaturehike Camping นะครับตรงนี้แต่ว่าด้านหลังจะอีกเป็นอีกแบบหนึ่ง ที่ด้านหลังนะครับเขาจะสกรีนว่า Camp Quick Open Tent นะครับนะก็คือเป็นเต็นท์ auto นะแค่บอก ชนิดของเต็นท์เท่านั้นเองนะสำหรับขนาดของเจ้าเต็นท์ Naturehike Type A ตัวนี้นะครับ ขนาดพื้นที่ใช้งานด้านในอ่ะมันจะมีความกว้างนะครับกับความยาวอยู่ที่2เมตร4คูณ2เมตร10นะครับ แต่ทีนี้ฟุกอ่ะบอกให้ทุกคนตัดกาวชีต2เมตร3คูณ2เมตรเพราะว่า เวลาเราใช้งานนะครับ ให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะ เราต้องตัดกาวชีตให้มันเล็กกว่าเต็นท์นะฝั่งละ10เซนนะครับอย่างตัวนี้2เมตร4ฟุกตัดเป็น2เมตร3และด้านที่เป็น2เมตร1ฟุกตัดเป็น2เมตรถ้วนนะครับ เพราะว่าเวลาเรากางอ่ะเราควรต้องให้เต็นท์อ่ะเกินออกมาจากกาวชีตนะ พอเกินมาแล้วอ่ะมันดีกว่าเพราะว่าเวลาฝนมันตกนะครับ น้ำมันจะไม่กองอยู่บนนี้ ถ้าใครที่สั่งชอบตัดกาวชีตเกินออกมา เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยหรือว่าพอดีอ่ะ ถ้าตัดพอดียังไงก็ไม่มีทางพอดีนะ พอน้ำมันลงมาปุ๊บน้ำมันไหลเข้าไป พอเรานอนน้ำมันอาจจะซึมขึ้นมาได้ นะครับเพราะพื้นพวกนี้ยังไงก็ถ้ามีน้ำขังอยู่ด้านใต้อะและโดนน้ำหนักตัวคนเรากดทับไปอ่ะยังไงน้ำก็ซึมขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นตัดกาวชีตามที่ฟุกบอกนะครับ ไปดูด้านในกัน สำหรับพื้นนะครับพื้นตัวนี้เขาจะเป็นผ้า PU นะครับเป็น 300D นะสามารถกันน้ำได้ 3,000 นะครับ นะก็ไม่ได้เป็นผ้า PVC หรือผ้าอะไรนะ ผ้าแบบนี้เราควรจะใช้กาวชีทที่มันมีความหนานะครับเพื่อที่จะให้มันใช้งานได้จริงๆนะเพราะว่าส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบเต็นท์ผ้าอย่างนี้เท่าไหร่มันดูไม่ค่อยแข็งแรงนะข้างในนะครับก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้สองข้าง นี่จ้ะเป็นไง ใหญ่แล้วเวลาเก็บหน้าต่างนะครับ เราไม่ต้องไปรัดอะไรนะนี่ เห็นนะม้วนๆแล้วก็ยัดอยู่แค่นี้ ฟุกชอบแบบนี้มากนะ ไม่ชอบเต็นท์ที่เวลาเปิดหน้าต่างแล้วต้องมาแบบ มาคอยเหน็บแบบไอ้พวกไอ้ตัวหมุดอะ ชอบแบบที่มันยัดอย่างเงี้ยนะมันง่ายนะเนี่ยมุมกว้างสองด้านเลย หน้าต่างฝั่งนี้ นี่ที่เป็นทางด้านหน้าด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวนะ หลังจากเรารูดลงมาแล้วใช่ไหม เราก็ม้วนม้วนม้วน นี่ยัดลงไปมันเป็นซอง ตรงนี้เป็นซอง ย้อนมาดูตรงฝั่งหน้าต่างทีตรงนี้มันมีช่องเก็บของนะครับ นี่แล้วมีบอกขนาดด้วยเห็นไหมมีบอกขนาดเต็นท์ด้วยอ๋อความสูงภายในของตัวนี้นะครับอยู่ที่1.30 เมตรนะลืมบอก นี่ ทุกคน สูงไหมฟุกสูง1.80 เมตรนี่นั่งหลังตรงๆนะ หัวคือแบบเหลือประมาณแขนนึงอะ คือแบบโปร่งสบายแล้วถ้าเราอยู่ขอบนะขอบของเต็นท์อะ นี่ขนาดนั่งอยู่ขอบเต็นท์ ก็ยังเหลือเนื้อที่แบบ เหลือเนื้อที่ดีเพราะว่ามันเป็นทรงสี่เหลี่ยมขึ้นไปค่อนข้างจะตรงนะครับ มันก็เลยสามารถทำให้เรานั่งได้สบายนะ ช่องเก็บของเนี่ยก็มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนี้ด้วยเห็นปะ นี่ ฝั่งนี้ด้วย นี่ แล้วก็พวกซิปเขาเป็นนี่หมดเลยเนี่ยสะท้อนแสงหมดเลยนะ อ๋อนี่ข้างบนนี้มี ที่แขวนของจ้าโอ้ที่แขวนของแบบเป็นตัวค่อนข้างใหญ่อะแข็งแรงนะเดี๋ยวลองดึงน้ำหนัก โอ้ค่อยไฟหนักนี่ดึงมาแรงมากนะเนี่ย แข็งแรงงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีเก็บเต็นท์ตัวนี้ก่อนนะทุกคนรับรองเลยว่าถ้าเห็นวิธีเก็บแล้วจะรู้ว่ามันง่ายแค่ไหนครับไปดูกันเลย วิธีเก็บนะครับก็ปิดประตูอะไรให้เรียบร้อยนะแต่ว่าอย่างของฟุกอะฟุกจะไม่ได้ปิดพวกหน้าต่างอะไรบางครั้งก็ขี้เกียจนะ แล้วมันก็เก็บได้เหมือนกันนะครับเวลาเรากางแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาเปิด หน้าต่างใหม่ นี่ จะปิดแค่พวกนี้ไว้ นะครับข้างล่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องปิดนะ เวลาเราเก็บแล้วมันจะได้มีอากาศออกได้ สำหรับออนนิ่งก็นี่แกะออกมา ไว้แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราถอนสมอออกทั้งหมดแล้วนะครับเราก็มานี่ เริ่มจากด้านข้างกดปุ่มตรงนี้ ปุ๊บ นี่มันก็จะพับลงมาแล้ว แล้วก็ มากดปุ่มอีกฝั่งนี้ ปุ๊บอ่ะ นี่ เลื่อนมาให้สุด เลื่อนมาให้สุด นี่ อ่ะไว้อย่างนี้ก่อนไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย ปุ๊บ ปุ๊บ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  แล้วก็ตรงกลางครับ กดปุ่มเหมือนเดิม อ่ะลูดเข้ามา ชึบ ครับเสร็จแล้วก็จะเป็นทรงนี้เลย ทรงนี้เสร็จแล้วก็ ทีละฝั่งนะครับ นี่ยก2ชิ้นนี้นะครับ เข้ามา ให้มันมาขนานกับเสากลาง นี่ เห็นไหมให้มันขนานกัน นี่แล้วก็อันนี้อ่ะยกมาให้มันมาขนานกัน เราจะเอาเสากลางข้างบนหลังคาเนี่ยเป็นหลักเลย เห็นไหมให้มันรวมเป็นแท่งเดียวกัน อ่ะว่าฝั่งนี้ ฮึบฮึบ ตอนนี้ เสา ทุกต้นมันมาอยู่ด้วยกันโดยการเรียงเป็นแนวเดียวกันทั้งหมดแล้วนะแล้วเราก็นี่ พับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ม้วนจากตัวแกนกลางของตรงแกนเสาที่เอามารวมกันเนี่ยให้มันเป็นตัวม้วนนะครับ ม้วนเข้าไป อันนี้พวกเชือกนี้ฟุกยังไม่ได้มัดเลยช่างมันแหละอ่ะ ไว้อย่างนี้ก็ได้ โอ้ เสร็จแล้วง่ายมากแล้วก็เอาเชือกมารัด เสร็จ นี่ก็ไม่มีอะไรครับเวลาเก็บเราก็เอาถุงอ่ะคลุมขึ้นจากข้างบน แล้วก็พลิกขึ้นครับ พอเสาเก็บ เนี่ยค่อนข้างจะง่ายง่ายมากๆเพราะว่าเขาทำถุงมาให้ ค่อนข้างจะใหญ่เลย ทำให้เราเก็บเต็นท์ออโต้ได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ เสร็จแล้ว วิธีเก็บโอเคครับทุกคนก็หมดแล้วนะครับกับเต็นท์ Naturehike แหละ <laughs> เต็นท์ Naturehike Type A นะครับ ตัวนี้ อย่างที่บอกว่า มันเป็นเต็นท์ที่กางง่ายสะดวกนะครับรวดเร็วจริงๆนะครับ ถึงมันจะเป็นเต็นท์ชั้นเดียวไม่ได้มี เลนคุมอีกรอบหนึ่งหรือว่าอะไรคุมอีกรอบหนึ่งแต่มันสามารถกันน้ำได้นะเพราะว่าฟุกอะใช้มาแล้วนะครับกันน้ำได้เต็มที่นะข้อเสียอย่างที่บอกก็อาจจะมีเรื่อง จะไม่รู้ว่าใครจะรับเป็นข้อเสียหรือเปล่านะครับแค่แบบว่าแสงมันสะท้อนเวลาตื่นมาอาจจะแสบตาหน่อยเพราะว่ามันเป็นสีอ่อนนะที่ฟุกชอบนะครับเพราะว่า1คือมันใช้งานง่ายมันสะดวกแบบมากๆฟุกสามารถกางโดยที่ไม่ต้องตอกสมอก็ได้นะครับ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันยังไม่ตึงเพราะว่าฟุกไม่ได้ตอกสมอเพราะฟุกมากางให้ดูบนพื้นปูนมันก็เลยยังตอกสมอไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันตึงสวยมากๆนะผ้า TC มันระบายอากาศดีอยู่แล้วดีกว่าผ้าเต็นท์ PU ทั่วไปอยู่แล้วแล้วมันก็กันน้ำได้นะครับ อายุการใช้งานมันก็จะนานกว่าพวก เต็นท์ที่เป็นผ้า PU อะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วมุ้งของมันก็ค่อนข้างจะรู แบบใหญ่เอาง่ายลมผ่านเข้ามาโฟถ้าเปิดหน้าต่างหมดคือโฟหน้าร้อนก็ใช้ได้นะครับหน้าฝนก็ใช้ได้หน้าหนาวก็ใช้ได้เอาเป็นว่าเต็นท์ที่ใช้ได้ทุกฤดูแล้วถ้านอนจริงๆอ่ะแนะนำให้นอน2คนนะครับจะสบายมากๆเนื้อที่เหลือให้วางของเยอะมากแต่ถ้าจะนอน3คนจริงๆนอนได้นะนอนได้ สบายเลย นอนเสร็จแล้วมีที่เก็บของที่ปลายเท้าอีกนะครับ สำหรับเต็นท์ตัวนี้นะครับฟุกซื้อมาในราคา 7,400 บาทนะ เดี๋ยวฟุกจะแปะพิกัดนะครับของเต็นท์ตัวนี้นะไว้ให้อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ที่มุมที่เขียนว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยซ้ายมือจอตรงนี้นะครับ หรือกดดู ใต้ description ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวฟุกจะแปะพิกัดเอาไว้ให้ หรือถ้าใครหาอะไรไม่เจอจริงๆ ก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวส่งพิกัดให้นะ ว่าซื้อมาจากที่ไหนนะครับ แล้วร้านที่ฟุกซื้อมาเนี่ยฟุกก็นั่นแหละอย่างที่บอกฟุกเคลมไปรอบนึงแล้ว เพราะว่า มันมีปัญหานะครับ คราวนี้พอมีปัญหาตั้งแต่แกะกล่องเลยก็สามารถเคลมได้นะครับ ใครจะซื้อของอะไรมาพวกนี้ ฟุกอยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า ให้ถ่ายคลิปตอนแกะของเอาไว้เพื่อ save ตัวเรานะครับนะมีปัญหาอะไรเราก็ยังสามารถมีหลักฐานในการขอคืนสินค้าหรือว่าเปลี่ยนสินค้าอะไรต่างๆได้นะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาทำคลิปเต็นท์ตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับทุกคน ก็ใครชอบรีวิวหรือว่า อยากดูของแคมป์ใหม่ๆ ก็ฝากติดตามพวกเราช่อง CABINSTAY ไปด้วยครับ ฝากคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง CABINSTAY ด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย